สามสร้างที่สันโค้ง สร้างคน สร้างสุขภาพ สร้างความสุข ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงซ้ำซ้อนตำบลสันโค้ง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา จากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันต่อประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้สูงอายุ ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ ความรู้สึก ความกลัว ความเครียด ยิ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีสภาวะพึ่งพิงซ้ำซ้อน คือมีโรคประจำตัว อยู่เพียงลำพัง หรือต้องรับภาระเลี้ยงบุตรหลาน หรือคนพิการ ยิ่งทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวล องค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง โดยผู้บริหารท้องถิ่น ข้าราชการประจำ ตลอดจนผู้นำชุมชน ต่างเห็นความสำคัญและต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ได้ในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงซ้ำซ้อนขึ้น โดยได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานกองทุน สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อให้เกิดการสร้างคน สร้างสุขภาพ และสร้างความสุขในตำบลสันโค้ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน และพัฒนาข้อมูลพื้นฐานของผู้สูงอายุที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงซ้ำซ้อน เพื่อส่งเสริมและให้การช่วยเหลือผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการติดตามตรวจเยี่ยมสร้างขวัญและกำลังใจ สรุปบทเรียนผลการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานโครงการทั้งหมด สี่ กิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง การประชุมแกนนำผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ ปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมายที่จำเป็น และแต่งตั้งคณะทำงาน และวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน และพัฒนาข้อมูลพื้นฐานของผู้สูงอายุที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงซ้ำซ้อนในตำบลสันโค้ง ถือได้ว่าเป็นการสร้างคน โดยได้มีการแต่งตั้งคณะทีมงานทั้งหมด ยี่สิบ คน ประกอบด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง จำนวน สิบ คน กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสันโค้ง จำนวน ห้า คน ปราชญ์ชาวบ้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในตำบล จำนวน ห้า คน รวม ยี่สิบ คน และมีทีมช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อีกจำนวน ห้า คน โดยมีนายพินิจสุวรรณไตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้งเป็นประธานคณะทำงาน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมที่หนึ่ง มีคณะทำงานโครงการ ยี่สิบ คน คณะทำงานมีความเข้าใจการดำเนินงาน และร่วมวางแผนการดำเนินงาน และมีการกำหนดจัดกิจกรรมให้เป็นตามแผนงานโครงการ มีฐานข้อมูลผู้สูงอายุในตำบลสันโค้ง สิบสอง ครอบครัวที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงซ้ำซ้อน และมีทีมอาสาสมัครดูแลกลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่ คนได้แก่ หนึ่ง นางสายพินศรีเสียดค้า สอง นางสาวรุ่งทิวาชอบจิต สาม นางคำสุขภูลศักดิ์ สี่ นางธัญวียังเจริญ โดยมีหน้าที่เป็นทีมอาสาพี่เลี้ยงดูแล ทั้งในด้านสภาพแวดล้อมภายใน สภาพแวดล้อมภายนอก การใช้ชีวิตประจำวัน ตลอดจนการให้คำแนะนำ การดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ กิจกรรมที่สอง การอบรมผู้สูงอายุและผู้ดูแลในครอบครัว ทั้งทางด้านอาหารและสภาพแวดล้อม ถือได้ว่าเป็นการสร้างคนให้มีความรู้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงซ้ำซ้อน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีการจัดอบรมในเรื่อง การดูแลสุขภาพ เช่น อาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ ให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบสอง ครอบครัว และอาสาสมัคร ในการลงพื้นที่ เพื่อให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น การจัดสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอก ติดตามความเป็นอยู่ของกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการลงพื้นที่ทั้งหมดจำนวน สิบสอง ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้ที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมนี้ ผู้สูงอายุกลุ่มเป้าหมาย สิบสอง ครอบครัว มีความรู้ ความเข้าใจในการดูแลตนเอง และการดูแลสุขภาพ อาสาสมัครมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และการช่วยเหลือผู้สูงอายุ กิจกรรมที่สาม การอบรมการปลูกผักปลอดสารพิษ และเลี้ยงสัตว์ เพื่อบริโภคในครัวเรือน และเพิ่มทักษะในการเลี้ยงไก่ไข่ เพื่อการดำรงชีพในครอบครัว เป็นการสร้างสุขภาพ โดยกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้สูงอายุจำนวน สิบสอง ครอบครัว และอาสาสมัครจำนวน สี่ ท่าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและให้การช่วยเหลือผู้สูงอายุที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงซ้ำซ้อน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยจัดอบรมทักษะในการปลูกพืช และการดูแลผักให้เจริญเติบโต โดยใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ และมูลสัตว์ เพื่อปรับดินให้เหมาะสมแก่การเพาะปลูก และอบรมเรื่องการเลี้ยงไก่ไข่ ผลลัพธ์ที่ได้จากกิจกรรมที่ สาม ผู้สูงอายุมีทักษะในการปลูกผัก และการดูแลให้ผักเจริญเติบโต และผู้สูงอายุเข้าใจในการเลี้ยงไก่ไข่ผสมผสานกับอาหารผักอื่นๆ กิจกรรมที่ สี่ การลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมบ้านกลุ่มเป้าหมาย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ติดตามสภาพความเป็นอยู่ การปลูกผักเลี้ยงไก่ สภาพแวดล้อม การเจ็บป่วย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามเยี่ยมเยียนกลุ่มเป้าหมาย สร้างขวัญและกำลังใจ เพื่อสร้างความสุข โดยมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมทั้งหมด สาม ครั้งต่อปี ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้สูงอายุมีความสุขกับการทำกิจกรรมปลูกผัก การเลี้ยงไก่ไข่ มีผลผลิตจากการปลูกผัก และมีไข่ไว้บริโภคในครัวเรือน จากการจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงซ้ำซ้อนตำบลสันโค้ง ก่อให้เกิดการสร้างคน สร้างสุขภาพ สร้างความสุข และทำให้เกิดเครือข่ายการประสานงานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆมากมาย เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ความคิดในเรื่องของการแบ่งปัน ความเอื้ออาทร สภาพแวดล้อมที่ผ่านมา ทุกคนทุกครอบครัวต่างคนต่างอยู่ ต่างใช้ชีวิตในครอบครัว โดยไม่สนใจสิ่งแวดล้อมภายนอก และอยู่อย่างตึงเครียด กังวล และมีปัญหาด้านสุขภาพอนามัยต่างๆ พอหลังจากเข้าร่วมกิจกรรมกลับมีผลลัพธ์ตรงกันข้าม จากที่เคยต่างคนต่างอยู่ มาเป็นทำกิจกรรมร่วมกัน เกิดการเรียนรู้ พูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ตลอดจนปัญหาต่างๆ การที่คณะทำงานได้เข้าไปพูดคุย ไปเยี่ยมเยียน ช่วยเหลือ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำให้เกิดเป็นสังคมเอื้ออาทร เกิดการแบ่งปัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และผลผลิตที่ได้อาจนำมาจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร และทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ สังคม และการดูแลสุขภาพตนเองและคนรอบข้างมากขึ้น
ยายแปงอันชื่อนั่นน่ะบัดนี้อายุนั่นแปดสิบสามยายก็ให้ว่าอยู่น้ำไก่เพิ่นเอาไก่มาให้แล้วก็ยินดียกเพิ่นไว้ถึงหัวพ่อหลวง
ผมชื่อแสวงศิลโคตรมีคนอยู่ในครอบครัวก็อายุเจ็ดสิบห้าปีเนาะมีคนอยู่ในครอบครัวก็มียาย
อืมอวยพรศิลโคตรค่ะ
แล้วก็ลูกหลานน้อยสองคนเนาะก็ดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการของผู้สูงอายุตำบลสันโค้งครับเพิ่นก็ให้เมล็ดพันธุ์ผักมาปลูกแล้วก็ต้น ผักอีกมีสองสามอย่างเนาะ ที่ปลูกไว้ข้างบ้านนี่ละตามหัวในบ้านนี่เนาะ ก็ปลูกแล้วใหญ่กำลังใหญ่กำลังติดแล้วแล้วก็ไข่ไก่ ไข่ไข่มาอีกสามตัวแล้วก็ได้กินไข่ทุกวันเลยเนาะ ก็เลยให้ข้างบ้านเขาของแลกเปลี่ยนอาหารกันเนาะ
ผักใส่น้ำผัก
เออ แล้วก็อยากให้โครงการนี้อยู่ไปโดนๆเนาะเพื่อจะได้ขยายต่อเนื่อง ไปอีกหลายครอบครัว ครับขอบคุณครับ